สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อานนท์เห็นด้วยก้าวไกลหลีกให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาล แต่นายกต้องเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ไม่มาฟอกขาวให้กับเผด็จการ และยึดนโยบายตามเงื่อนไขร่วมกันใน MOU วันที่ 21 กรกฎาคม 2566 นายอานนท์ นำภา นักเคลื่อนไหวทางการเมือง กล่าวถึงกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พหลโยธิน ยื่นคำร้องคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว กรณีการชุมนุมปี 2563 ว่า ขณะนี้ยังไม่ได้รับหมายเรียกจากศาล และไม่ทราบว่าตำรวจไปยื่นคำร้องด้วยเหตุใด แต่ตนก็ยินดีจะพิสูจน์ต่อศาลว่าไม่ได้กระทำความผิด เพราะการชุมนุมเป็นไปตามสิทธิเสรีภาพ และได้แจ้งการชุมนุมตามกฎหมาย ส่วนกิจกรรมคาร์บอมก็ได้รับการอำนวยความสะดวกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยซ้ำ ส่วนเนื้อหาการปราศัยก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ยืนยันไม่กังวลว่าจะเป็นการผิดเงื่อนไข เพราะไม่มีเหตุการณ์ใดที่เกิดความวุ่นวาย และเป็นการพูดในข้อเท็จจริงไม่ใส่ร้ายป้ายสี ขณะนี้กำลังรอหมายเรียกจากศาลเพื่อที่จะยื่นคำร้องขอชี้แจงต่อไป นายอานนท์ยืนยันจะไม่หยุดการขึ้นปราศัย ซึ่งเชื่อว่าในการประชุมรัฐสภาในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ จะมีการชุมนุมครั้งใหญ่ ทั้งนี้ศาลเพียงแต่สั่งให้ ไม่พูดถึงเรื่องสถาบัน แต่เรื่องรัฐบาลศาลให้พิจารณาว่าทำได้ตามกรอบกฎหมาย รวมถึงยังมีประเด็นการกล่าวหาว่าตนคุกคามสวยืนยันไม่ได้ข่มขู่ และยังได้ห้ามปรามไม่ให้ผู้คนไปรบกวนด้วย เพราะมองว่าเป็นสถานที่ส่วนตัว อย่างไรก็ตามส่วนตัวรู้สึกเห็นด้วยกรณีที่พรรคก้าวไกลยอมหลีกทางให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แต่ตัวนายกจะต้องเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไม่มาฟอกขาวให้กับเผด็จการ และยึดนโยบายตามเงื่อนไขร่วมกันใน MOU ส่วนตัวเชื่อว่าทุกคนจะยอมรับได้ เพราะรัฐบาลผสมต้องมีความยืดหยุ่น ขณะเดียวกันมองว่ายังมีความพยายามจะกีดกันให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน หรือถึงขั้นยุบพรรคเพื่อไม่ให้มีสสในรัฐสภาด้วย ส่วนการขอเสียงสนับสนุนแคนดิเดตนายกเชื่อว่าเพื่อไทยจะยึดเสียงสวเป็นหลักก่อน หากเพียงพอก็คงไม่ไปหาเสียงสนับสนุนจากสสพรรคอื่นเพิ่ม แต่หากต้องไปขอเสียงเพิ่มในช่วงเวลานี้จะเป็นภาระมากๆ ขอให้กำลังใจกับพรรคเพื่อไทยด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ